สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นั่นก็คือปรากฏการณ์สุริยคราสนั่นเองนะคะในวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2564 นี้ ได้เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสแบบเต็มดวงนะคะ นั่นก็คือการที่ดาวพระราหูทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์พอดิบพอดีค่ะ ในปรากฏการณ์ครั้งนี้จะส่งผลต่อสรรพสิ่ง ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกอย่างแน่นอนนะคะ ดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวธาตุไฟค่ะ เมื่อมีพระราหูมาอมนั่นหมายความว่าพระราหูจะบดบังนะคะ แล้วก็จะปิดแสงสว่างของดาวพระอาทิตย์ก่อเกิดเป็นความมืดนั่นเอง นี่คือความเชื่อทางโหราศาสตร์นะคะ ใครที่ มีความเชื่อในเรื่องของปรากฏการณ์ลักษณะนี้ อยากจะเชิญชวนให้คุณทำบุญทำทาน เป็นการทำบุญเพิ่มแสงสว่างให้กับตัวเอง โดยการถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนต่างๆนานานะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาได้ ในทางโหราศาสตร์การที่เกิดปรากฏการณ์ลักษณะนี้นั่นหมายความว่าปัญหาหรืออุปสรรครวมถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นแบบไม่ทันคาดคิด อาจจะมีผลต่อแต่ละลัคนาราศีนั่นเองค่ะ เราก็จะมาเช็คกันเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะมีผลดีและจะมีข้อใดที่จะต้องระมัดระวังกันในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสในครั้งนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์สุริยคราสหรือราหูอมอาทิตย์ในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะนะ เล็งกับดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ เกิดเป็นราหูอมอาทิตย์นั่นเองค่ะ ต้องขออธิบายเสริมสักนิดนึงว่าในทางโหราศาสตร์นั้น ดาวพระราหูสามารถบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ได้นะคะ แต่ในทางวิทยาศาสตร์เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม่มีสิ่งใดนะคะที่จะสามารถมาบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นในทางโหราศาสตร์การเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้จะสามารถดึงพลังงานลบๆเข้ามาสู่ตัวคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และการเกิดปรากฏการณ์สุริยคราสหรือราหูอมอาทิตย์ในครั้งนี้มีทั้งผลดีและมีทั้งผลที่และมีทั้งด้านที่จะต้องระมัดระวังกันนะคะ เราไปเช็คกันเลยนะ ในด้านดีก่อนเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ได้โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ ดาวการเงินมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ข้องเกี่ยวกับบุตรบริวารค่ะ ข้องเกี่ยวกับคนที่อายุอ่อนกว่าคุณนะคะ และการข้องเกี่ยวกันตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการก่อเกิดงานใหม่ การได้ปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน การได้โชคได้ลาภ การได้เงินได้ทองจากคนที่อายุน้อยกว่า บางคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ ก็อาจจะมีเกณฑ์ขายผลิตภัณฑ์ขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเด็กหรือคนอ่อนวัยนั่นเองนะคะ และอีกประการหนึ่งค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีเพศตรงข้ามให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะ ให้การสนับสนุนให้การหนุนนำ คำว่าเพศตรงข้ามแบบนี้อาจจะหมายถึงคนรักคู่รักอาจจะหมายถึงบุคคลที่เป็นคนละเพศกับคุณ หรือบุคคลที่อยู่คนละทีม คนละฝั่งกับคุณ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือถ้าไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของการได้ผลประโยชน์จากเพศตรงข้าม หรืออาจจะมีบุคคลที่เป็นเพศตรงข้ามมาชอบคุณ มาจีบคุณก็เป็นไปได้นะ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาค่ะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ ตรงนี้ก็จะเสริมความหนุนนำต่อตัวคุณได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ งานยุ่งมากกว่าเดิม งานเยอะมากกว่าเดิมนะ มีคนป้อนงานให้อย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นหัวหน้างานที่เป็นเพศหญิงป้อนงานให้คุณมากขึ้น มอบหมายไว้ใจ มอบภาระหน้าที่ต่างๆ ให้กับคุณ มอบโปรเจกต์ให้กับคุณนะคะ หรือในช่วงปลายปีนี้อาจจะมีการประเมินผลงาน สำหรับใครที่เป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ประเมินผ่านจากหัวหน้างานที่เป็นเพศหญิง ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่บอกไปงานเยอะขึ้นงานยุ่งขึ้นกว่าเดิมแบบนี้ เป็นลักษณะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้โชคจากคนรักคู่รัก มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากทางออนไลน์นะคะ หรือว่ามีช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามานะ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องของการกู้สินเชื่อนะคะ การขอกู้เพื่อใช้ในธุรกิจเนี่ยก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านในช่วงนี้นะคะ ดาวพระราหูเล็งกันกับดาวเจ้าเรือนการเงินแบบนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะเหมาะเจาะในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินนะ รวมถึงใครอยากได้บ้านได้รถ ใครอยากจะจัดการซื้อขายแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถในช่วงนี้ ก็ถือว่าทำล้อไปกับดวงชะตาเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังนะคะ นั่นก็คือระมัดระวังการมีปัญหาจุกจิกใจกับเพื่อนร่วมงานค่ะ คนรอบข้าง รวมถึงบุตรบริวารพนักงานของคุณนะคะ เขาเหล่านั้นอาจจะถกเถียง อาจจะแข็งข้อ อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยมาทำงานไม่ได้ ทำให้งานไม่โฟลว์ทำให้งานเกิดการติดขัดประมาณนี้นะ ใครที่มีบริวารลูกน้องเยอะๆตรงนี้ก็ต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ลูกน้องบริวารไปฉีดวัคซีนในช่วงนี้แล้วก็เลยต้องหยุดงานลางานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกันได้นะ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่มีการนัดหมายหรือว่าได้รับปากกับใคร หรือว่าเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ ให้รอบคอบให้ดีนะคะ ระมัดระวังเรื่องเอกสารสักนิดหนึ่ง อ่านรายละเอียดอ่านให้ถี่ถ้วนไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนรวมถึงจะนัดหมายกับใคร มีเกณฑ์ถูกเลื่อนนัด มีเกณฑ์ที่จะผิดนัดนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังการเจอคนที่พูดไม่รู้ความ มีคนมารบกวนจิตใจคุณ มีคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะเข้ามาวุ่นวายกับคุณ หรืออาจจะได้มีการปฏิสัมพันธ์กันในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วทำให้คุณเกิดความหงุดหงิดใจนั่นเองนะคะ ต้องรอบคอบรู้จักควบคุมอารมณ์ด้วยนะ อย่างที่สมัยบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าเหตุการณ์ราหูอมอาทิตย์หรือสุริยคราสในครั้งนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่จะดึงพลังงานลบๆเข้ามาได้ง่ายมากค่ะ เมื่ออารมณ์คุณแปรปรวน เมื่ออารมณ์คุณไม่นิ่ง มันง่ายมากต่อการทะเลาะต่อการขัดแย้งต่อการพูดคำหยาบต่างๆนานาตรงนี้ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ พยายามดึงเอาพลังงานบวกๆมาสู่ตัวเองจะดีกว่าค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นต้นทุนในการที่จะดำเนินชีวิตในปี 2565 ได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะคะเรื่องการเงินแน่นอนว่าดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนการเงิน ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระราหู นั่นก็คือดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณ แบบนี้นะคะ เล็งกันพอดิบพอดีเกิดราหูอมอาทิตย์แบบนี้เนี่ยมรณะหมายถึงพลัดพราก ดาวพระอาทิตย์คือดาวกระดุมพระคือดาวการเงิน มีเกณฑ์ที่คุณจะพลัดพรากจากเงินนะคะ นั่นก็หมายความว่ารายจ่ายเยอะนะคะ รายจ่ายจุกจิก เกิดรายจ่ายยิบย่อย มีเหตุที่คุณจะต้องใช้จ่าย ใช้จ่ายไปกับการลงทุน ใช้จ่ายไปกับเรื่องของงาน ใช้จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพ การเดินทางคนในครอบครัว หรือจ่ายไปกับบ้านกับรถ หรือจ่ายไปกับลูกหลานของคุณ แบบนี้นะคะ ต้องรู้จักควบคุมและวางแผนการเงินของตัวเองให้ดี จะหยิบจะจ่ายอะไรนะคะ ก็ต้องรอบคอบคิดก่อนใช้เงินเสมอนะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะช้อปปิ้งเก่งซื้อของเก่งมีเกณฑ์ได้ของใหม่เข้ามาในบ้านหรืออาจจะเป็นลักษณะที่ของในบ้านเกิดเสียหายพังหรือชำรุดคุณก็ต้องไปซ่อมแซมหรือซื้อใหม่นั่นเองนะคะก็ต้องรอบคอบด้วยนะอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะให้พยายามพลิกวิกฤตทุกอย่างให้กลายเป็นโอกาสต่อคุณให้ได้นะรวมถึงการที่ดาวพระราหูมาบดบังแสงของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้นั่นหมายความว่าแสงลดน้อยลงความสว่างลดน้อยลงควรจะทำบุญเสริมดวงชะตาโดยการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างค่ะถวายเทียนเติมน้ำมันตะเกียงประมาณนี้นะคะก็จะช่วยหนุนนำและส่งเสริมดวงชะตาของคุณให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างแน่นอนนะคะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ